ขายของฤดูฝนก็อย่างนี้ละค่ะ พี่น้องเอ้ย ฝนตกฟ้าฮ้องก็ได้ทำมาหากิน ตกยามเมื่อคืนให้แน่กะบ่ มาตกยามคนกำลังได้ขายของ เอ้า เราก็จำเป็นต้องได้สู้ ของออกยอกอยู่ เก็บกระเทียบบ่ทัน สภาพตลาดนัด เปียกสินคือกัน เปียกสินโปรโมชั่น อ่ะ นี่ภาพบรรยากาศตอนฝนตกค่ะ สภาพอากาศ สภาพอากาศ ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศไทย ตอนล่างหรือตอนบน ก็ไม่รู้ ว่าท่านได้เช็คข่าวอยู่ แต่ที่แน่ๆ เก็บสองรอบแล้วค่ะมื้อนี้ เที่ยวงะ เที่ยวงับ เที่ยวกลาง เที่ยวงะ เที่ยวงับอยู่ บรรยากาศภายในร้าน ระหว่างฝนตกเราก็รอ รอ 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 รอให้ฝนหยุดตก แล้วเราจะได้ขายของ หาเงินละมาจุนเจือละครอบครัว ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ หน้าร้อนบวกกับฝนตก บวกกับฤดูมันเปลี่ยนแปลง คนเป็นไข้หวัดเยอะช่วงนี้ มีลมบ้าง ถามว่าอากาศดีไหม ดีค่ะ เย็น ไม่ร้อน ตอนนี้ที่ฝนตก เราก็ยังมีความหวังว่า ฝนจะหยุด อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะได้เปิดขายอีกสักหน่อยก่อนค่ำนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ได้ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ แฟนคลับ ทุกๆคนทุกๆท่าน นี่นะจ๊ะ บรรยากาศภายในร้าน สู้ต่อไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ วันนี้น้องมาสเตอร์ก็อยู่กับคุณพ่อ เอามีลูกค้าหลอนมารายหนึ่งท่ามกลางฝนตก เธอมากับฝน <laughs> เดี๋ยวทำน้ำให้ก่อนนะคะ สงสัยลูกค้าหิวน้ำแล้ว สวัสดีค่ะ